เคยไหมคะ เมื่อเห็นเครื่องสำอางเซลล์แล้วจิตหลุด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องแม่ชอบรีวิวนะคะ วันนี้แม่มีอะไรมีรีวิวหรือเปล่า เรื่องมันมีอยู่ว่าค่ะ เมื่อวันก่อนนะคะ แม่ได้ไปที่ Tesco Lotus สาขาใกล้ๆที่ทำงานของแม่นะคะ เพื่อชำระบิลค่าใช้จ่ายของแม่นี่แหละ เหมือนหางตาเราอะก็แอบเหลือบไปเห็นตะกร้า มีป้ายสีเหลืองๆติดอยู่ ด้วยเซนส์ของเราอะเราคิดแล้วเราว่ามันจะต้องเป็นเครื่องสำอาง เราก็ถามเขาเลยว่า โทษนะคะ ตะกร้าอะไรเหรอคะ เขาก็บอกเราว่า อ๋อ ลูกค้า เครื่องสำอางเซลล์ค่ะ เราก็ไปพบว่าสิ่งของที่อยู่ในนั้นคือ เครื่องสำอางเซลล์จริงๆค่ะทุกคน เชื่อไหมว่าหลังจากนั้นน่ะเหมือนจิตแม่หลุด เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแม่ได้อะไรมาบ้าง โอเคค่ะ อย่างแรกนะคะที่แม่ได้คือตัวนี้แทนนะคะเขาเขาเรียกว่า U-Star Aura Matte Compact Foundation เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกนะคะ ทุกคน ไอตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่ ที่อึ้งคืออะไรรู้ปะห้าสิบกว่าบาท เออห้าสิบกว่าบาทจริงๆ เดี๋ยวแม่นิวจะแกะให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไง คือเห่อะมากเอาจริงๆอยากใช้แล้วก็เลยรีบมาทำคลิปนะคะ คือคอลเลกชันเขาจะเป็นแบบเนี้ย Snow White กับคนแคระทั้งเจ็ดนะ แต่ว่าสีที่แม่นิวแม่นิวได้นะคะ จะเป็นสี พี หนึ่ง นะคะ มันจะเป็นสีออกชมพูแบบนี้ แล้วมันเก๋ตรงไหนรู้ปะ เก๋ตรงแบบพับอะเป็นสีพับเป็นสีแดงอะเออทุกคน เดี๋ยวแม่นิวจะ test ให้ดูนะคะ เนาะ ความเนียนก็มีอยู่เด้อ โอ้ เนียนเวอร์ทุกคน เนียนเวอร์เลยนะคะ เชื่อว่าแบบถ้าไปแบบทำทาหน้าน่าจะ work เลยอะลองมาทาคอซะหน่อย โอ้ คอขาวไปเลย หน้าก็พอคอไม่ต้อง เฮ้ย โอ้โห ขาวจริงเลยจริงอะเออ แต่ถามว่าสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันไหม สามารถใช้ได้ดูทุกคนมันห้าสิบบาท ท่องไว้ค่ะ มันห้าสิบบาทนะคะ ถูกมากๆนะคะ ก็ผ่านไปสำหรับชิ้นแรกนะคะ มันเป็นเอ่อคอลเลกชันกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ Snow White และคนแคระทั้งเจ็ดอะที่ U-Star เขาทำร่วมกับเอ่อดิสนีย์นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันจ้ะตัวต่อไปที่แม่ได้คือตัวนี้ เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะทุกคนดูราคาสิป้ายเหลืองๆแบบนี้นะคะ U Star Pretty Pro Eyebrow Palette นะคะตัวนี้นะคะก็เป็นคอลเลกชันเดียวกันที่รักเจ็ดสิบเก้าบาทเดี๋ยวมาแกะดูสีข้างในนะคะ นี่ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็สีที่ได้ข้างในจะเป็นสี น้ำตาลอ่อนนะคะน้ำตาลออกแบบแดงๆแล้วก็น้ำตาลเทานะคะเดี๋ยวแม่จะสวอตสีให้ดูเนาะ โอเคไหม เออมันก็ได้อยู่นะสีนี้แอบเบา แม่อาจจะแตะไม่แรงนะคะก็จะได้เป็นสามสีแบบนี้เออมันเลิศอยู่นะทุกคนมัน แล้วราคามันเจ็ดสิบบาท เออมันเจ็ดสิบบาทนะคะมันเลิศมันเลิศแม่บอกเลยว่ามันเลิศนะคะ นี่ ผู้หญิงกับของถูกอ่ะเป็นอะไรที่เหมือนโดนสะกดจิตอ่ะเชื่อปะ ตัวที่สามนะคะ คือตัวนี้ค่ะเป็น brush on นะคะ U Star Fairy Brush Powder สี Peach นะคะคือต้องบอกก่อนนะที่รัก ของเซลล์นะคะไม่ได้มีสีให้เลือกมากนักนะคะได้แบบไหนก็ได้แบบนั้นนะคะแต่ว่า แค่เห็นราคาก็ปลื้มแล้วปะ เออนะคะเดี๋ยวแม่จะมาทาสวัสดสีให้ดูนะคะ คือคอลเลกชันอ่ะมันน่ารักอยู่แล้ว U Star เขาทำกับดิสนีย์อะค่ะ หลายๆตัวที่ที่ได้มาโอ้ยโทมันน่ารักอะมันเป็นสีแบบ แบบพีชพีชแบบ อมส้มนะเออแล้วก็มีแบบวิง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 นิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่นิวจะสวัสดสีให้ดู นะให้นิ้วก้อยแล้วกัน นะคะ สีประมาณนี้ ได้อยู่นะเอาจริง ได้อยู่เห็นไหมพอมันเกลี่ยๆมันก็แบบ สีสวยเลยนะคะเฮ้ย ตัวนี้ราคา เจ็ดสิบเก้าบาทเหมือนกันจ้ะ ดีงามไหมล่ะ ตัวที่สี่นะคะแล้วตัวที่ห้าก็คือตัวนี้ แต่เดี๋ยวจะให้ดูตัวแรกก่อนนะ ตัวนี้ก็คือ U Star Pretty Flower Lip Ink เขาบอกว่าเป็น Lip Ink นะคะสีแน่นแล้วก็ติดทนไม่ตกร่องนะ อันนี้ก็ไม่รู้แม่นิวได้เป็นสีศูนย์สองมานะคะตัวนี้ อะไรนะทุกคนมันเป็นสีนูดเออมันเป็นนูดนะคะ นี่ เฮ้ยมันเป็นสีที่เราชอบอ่ะ คือมันได้เลยปะสีแบบนี้คือมันใช่เลยอ่ะเออมัน เออแล้วมันเหมือนจะไม่ตกร่องจริงๆทุกคนคือมันดี เนาะ เออแอบเห่อนะเนี่ยได้เครื่องสำอางถูกตัวนี้ราคาเท่าไหร่เอง สี่สิบเจ็ด บาท เข้ากับตัวนี้แหละนะคะ สี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ตัวต่อไปนะคะ จะเป็น ลิปสติกเหมือนกัน ทาดานะคะ แต่ตัวนี้เขาจะเป็นอ่า U-Star Romance Ultra Rich Lipstick นะคะ เมื่อกี้เป็น Lip Ink ใช่ไหม อันนี้จะเป็น Ultra Rich นะคะ จะเป็นลักษณะน่าจะเป็นแบบนี่เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ที่แม่นิวได้นะคะ โอเค ลิปที่ได้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าจะเป็นแบบหมุนเนาะ โอเค สีที่ได้เป็นสีชมพู เฮ้ยจริงๆอะเดี๋ยวนี้โทนแบบชมพูชมพูพิตตี้อย่างเงี้ยเขากำลังฮิตกันเลยนะ ทุกคน เดี๋ยวสวัสดให้ดูค่ะ ทุกคนมันเป็นชมพูพิตตี้อ่ะ เออมัน มันได้อยู่นะ ปัดแก้มสีชมพู ชมพูเลยนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย เลิศสวยลืมนะคะ สี่สิบเจ็ด บาท ทุกคนค่ะ สี่สิบเจ็ด บาท เชื่อป่าวว่าตอนที่เขาออกคอลเลกชันใหม่ๆ มันน่าจะประมาณ น่าจะร้อยกว่าบาทเลยแหละ แต่ว่านี้เราได้ของเซลล์ไง เออสำหรับเซตนี้นะคะ เราได้มาทั้งหมด ห้า ตัวนะทุกคน เฮ้ย มันราคาถูกมากแล้วดีอ่ะ มันคือแบรนด์ U-Star ค่ะ ก็เป็นแบรนด์ที่เขาทำมาแบบดีเลยนะ แต่ราคาเขาขายแบบราคากลางๆ เข้าถึงได้ ซึ่งตอบโจทย์แม่ปะ เออ แม่ก็เป็นแม่ลูกสองนะคะ ต้องประหยัดนิดนึงนะคะ อ่ะ อันนี้สำหรับ ห้า ชิ้นแรกนะคะ เรามาดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปนะคะที่ได้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยทาดา Maybelline Fit Me Blush นะคะ สีสองศูนย์นะ ทุกคน มันเป็นสีชมพูออกม่วงๆอ่ะ เอาจริงๆนะ แต่งกับลิปตัวเมื่อกี้ก็ได้เลยนะคะ ตัว U-Star เมื่อกี้ก็ได้ก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่สวัสดสีให้ดู ที่แม่ต้องรีบมาสวัสดเพราะอะไรรู้ป่ะ อยากใช้แล้วอะ แม่อยากใช้แล้วเอาจริงราคาตัวนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาท แต่แอบทำป้ายเจ็ดไม่ใช่เจ็ดสิบสี่ บาทนะคะ แต่แอบทำป้ายหลุดนะ เดี๋ยวให้ดูสีข้างในก่อน ทุกคนมันเป็นชมพูแบบ ชมพูเผือกๆอะแบบไม่ใช่สีม่วงเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่สีชมพูเลย แต่มันก็คือแบบอยู่ในโทนชมพูอะเออ เฮ้ยดี ซึ่งสีแบบนี้ไม่ค่อยจะมีใครหยิบเข้ามามาปัดนะคะ แต่ว่า แบบแม่ปะแม่ก็ต้องชอบอะไรแบบแปลกๆนะคะสำหรับชิ้นแรกนะคะ ใครที่ซื้อราคาเต็มไปก็ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้แม่มาเปิดกุนะคะ ของราคาเซลล์นะจ๊ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เลย L'Oreal Two Matte Brush Rosewood สี Rosewood ทุกคนแล้วราคาเท่าไหร่ ร้อยสิบเก้า บาท แต่เราก็ยอมซื้อปะ L'Oreal อ่ะ เออ นะคะ เราจะให้ดูสีข้างในนะ สีข้างในก็จะคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ออกเข้มกว่าเป็นชมพูที่เข้มขึ้นมาอีกนะคะ เผือกขึ้นมาอีกนะคะสำหรับสายเผือกเชิญด้านนี้เลยนะคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นแค่สีเผือกนะคะ คือที่เขาเซลล์ออกมามันก็ไม่เยอะเนาะนี่ แล้วก็จะมีกระจกแล้วก็จะมีแปรงให้นะคะ เฮ้ย คือดีงามปะ ร้อยสิบเก้าบาทอะเออ แต่คิดว่าน่าจะตำหนิอะมันน่าจะเป็นที่แบบมันลายๆอย่างนี้มากกว่า เพราะว่าแพ็กเกจของมันเป็นเหมือนพลาสติกอะเหมือน เหมือนอะคริลิก แต่มันน่าจะไม่แข็งแรงเท่าอะคริลิกด้วยนะคะ เนาะ ก็ลองไปดูนะคะ ตัวต่อไปนะจ๊ะที่แม่ได้นะคะโอ้ Maybelline Fashion Brow Ultra Puffy บี อาร์ สี่ นะคะ ตัวนี้ราคา เก้าสิบเอ็ด บาทนะ ดู เก้าสิบเอ็ด บาทนะคะ เดี๋ยวแม่จะเปิดให้ดูนะว่าสีเป็นประมาณไหน สีนะคะ เดี๋ยวให้ดูสีเลย เนาะ ชัดไหม สีเขาจะออกเป็นแบบน้ำตาลคาราเมลนิดๆอ่ะ แบบเหมาะสำหรับแต่งลุคที่เป็นลุคงานญี่ปุ่นงานเกาหลีงาน งานคาวาอี้นิดนึงอะค่ะ งานเบาๆนะ อันนี้ก็เหมาะมาก ราคา เก้าสิบเอ็ด บาทเองทุกคน คิดว่าน่าราคาเต็มที่เขาเขาเคยขายน่าจะประมาณ ร้อยกว่าบาท นะ ประมาณนี้ อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้เลย เป็น Maybelline Shine Complexion นะคะ สีซัน สิบห้า นะคะ ราคาที่ขายอยู่เขาเขียนว่า ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสี่ นะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ มัน เจ็ดสิบ กว่าบาท เขาบอกเขาแปะป้ายผิดนะคะ ก็ไปดูในสลิปมันก็ เจ็ดสิบ กว่าบาทนะ ก็เลยซื้อมาคุ้มมาก นะคะ อ่า นะคะ เปิดแล้วนะคะ นี่คือสีที่ได้นะคะ ก็จะออกแบบชมพูแบบอมส้มนะ แต่หนักไปทางชมพูมากกว่านะคะ เฮ้ย แต่แบบมันเป็นลิป shine อะทุกคนมันจะมีความเงานะคะ มันจะไม่ใช่ลิป matte อะ มันจะมีความเงาเหมือนกำลังฮิตฮิตตอนนี้เลยอะที่เขากำลังฮิตฮิตกันเลยอะนะคะ เฮ้ยมันดีนะตัวเนี้ย สามารถเอามาทาตาให้มันใช้ shine ได้นะ เออ นะคะ ก็ผ่านไปสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ Maybelline Shine นะคะ อ่ะ ตัวต่อไปก็เป็น Maybelline Race on Fire นะคะ Race on Fire เป็นสีแดงนะคะ คือต้องบอกตรงก่อนว่ามินิวเป็นคนที่ไม่ค่อยมีลิปสีแดงนะคะ ดังนั้นก็จะปลื้มมากกับการที่มีลิปสีแดง เนาะ จะเปิดให้ดูเลยค่ะ ราคาตัวนี้เหมือนกันนะคะ เขียนว่า ร้อยยี่สิบสี่ บาท แต่จริงๆ เจ็ดสิบ กว่าบาทนะคะ แพ็กเกจก็สวยมากเลยนะคะ เป็นแดงดำ อาจจะเป็นตัวเก่าของเขาที่เขาเอามาเซลล์นะคะ แต่ก็ไม่ติดค่ะ ไม่ติด เพราะว่าราคามันได้ อะ เป็นสีแดง ทุกคนคือแดงอะ แบบแดงเลยอะ แต่เป็นแดงที่สวยนะ แดงที่สวยมากๆนะคะ Red on Fire เนาะ มันก็คงจะแบบแค่ชื่อมันก็ร้อนเผ็ดแซ่บแล้วปะ เออ นะคะ ตัวนี้นะคะ ผ่านไปอีกหนึ่งตัวแล้ว Mercury Red อืมโอเค ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัว Maybelline Infallible Chocolate แปดสี่แปด แล้วก็ แปดสี่สี่ นะคะ ตัวนี้เขาขายในราคา แปดสิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวแม่นิวลองตัว แปดสี่ แปดสี่แปด ก่อนนะคะ อ่า สีแรกนะคะ แปดสี่แปด เป็นนูดนะคะ เป็นนูดออกเผือกๆเหมือนกัน เฮ้ย ทำไมเราได้นูดโทนนี้เยอะมาก โทนนี้เยอะมากนะคะ แต่มันเป็นโทนแบบ ดูผู้ดีอ่ะทุกคนนะคะ อ่า นะคะ ก็จะเป็น Red Chocolate นะคะ ตัวนี้ สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ตัวเดิม โอเคค่ะสำหรับตัวต่อไปนะคะ ก็เป็น Maybelline Infallible เหมือนกันนะคะ เป็น Pro Matte Lip Liquid Lipstick นะคะ สี แปดสี่สี่ เมื่อกี้เราลอง แปดสี่แปด ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาลอง แปดสี่สี่ นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นนูดน้ำตาลนะ เท่าที่ดูสี ความละมุนนี้นั้น โอเคนะ ได้นะ เป็นสีที่เราสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ ตัวนี้ work มาก เออ แล้วกลิ่นหอมกลิ่นช็อกโกแลตด้วยนะคะ ทุกคน ราคาแค่ แปดสิบเก้า บาทนะ ราคาเซลล์นะคะ ราคาเซลล์นะคะ อ่ะ สำหรับตัวสุดท้ายนะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ ลิปสติกของ All About Face นะคะ ถ้าเคยเดิน Tesco Lotus จะเห็นบ่อยๆนะ จะมียี่ห้อ All About Face ขายอยู่นะคะ ตรง shelf ที่ขายพวกเครื่องสำอางเนาะ ตัวนี้เซลล์อยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทค่ะทุกคน โอเค แล้วมันเหลือชิ้นเดียว สีเดียวไม่มีตัวเลือกนะคะ ดังนั้นแม่นิวได้ตัวนี้มา โอเคนะ ข้างในเป็นแบบนี้เลยนะคะ All About Face นะคะ ก็จะเป็นลักษณะลิปที่เป็นลิปหมุนอย่างนี้ แต่ถามว่าสีลิปที่เห็นนะ ดูจากตาตอนนี้ก็คือชอบนะคะ เพราะว่าชอบโทนสีชมพูอยู่แล้ว รู้สึกว่ามันแต่งง่าย แล้วก็รู้สึกว่ามันดูเรียบหรูนะคะ อืม อ่ะ แม่นิวจะสวัดสีให้ดูนะคะ สีออกเป็นชมพูเลยอะค่ะ ชมพู ชมพูแบบตุ่นๆนิดๆ แต่คือ ไม่เชิงก็เป็นคล้ายๆลิปแมตต์นะคะ ไม่ได้มีความเงาความชายอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าราคาแค่ ห้าสิบเก้า บาทนะ ตัวนี้เนาะ ก็ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ ตัวที่แม่นิวได้รีวิวให้ดูนะคะ วันนี้แม่นิวมาเปิดกุของเซลล์ให้ดูมันเป็นอะไรที่แบบ เห่อมากนะทุกคน คือของเซลล์เป็นอะไรที่แบบ สำหรับผู้หญิงอะเป็นสิ่งที่ ต้องกรี๊ดอะเป็นสิ่งที่เราแบบ ใฝ่ฝันแล้วแบบเราก็มองหาอยู่ตลอดนะคะ ทั้งหมดที่แม่นิวได้นะคะ ในวันนี้คือ สิบ สาม ชิ้นนะคะ โอ้ลดมากทุกคน แล้วก็ราคาประหยัดมากนะคะ สามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกนานเลยนะคะ แล้วก็สามารถจะ create look อะไรได้มากมายเลย โอเคค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้สินค้าที่แม่นิวได้รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ลองไปหาดูนะคะที่ Tesco Lotus สาขาใกล้บ้านท่านนะคะ แต่ละที่อาจจะเซลล์ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแต่ละที่เขาจะมีการเคลียร์สต็อกที่ไม่เหมือนกันนะ วันไหนโชคดีเราก็จะได้เห็นเครื่องสำอางเซลล์เยอะนะคะ ก็ยังไงแม่นิวฝากช่องไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ชอบรีวิวนะคะ รวมถึงเพจ Facebook นะคะ แม่ชอบรีวิวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย